วันนี้เล็กจะมาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะคะ ในคลิปนะ ถ้าเป็นเสียงพากย์ของเราอยู่แล้วไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มีเสียงเพลงเบาๆนะคะ ขอเสียงพูดของเราไปนะ เล็กแนะนำให้ใช้เป็นเสียงเชิงพาณิชย์นะคะ เพราะว่าเสียงเชิงพาณิชย์เนี่ยมันสามารถติดตะกร้าได้นะ ถ้าเกิดเราไปใช้เสียงที่เป็นกระแสนะคะ คือเราอยากให้ฟีดของเราอะให้คนอื่นเห็นเยอะๆ เราไปใช้เพลงกระแสบางทีมันติดลิขสิทธิ์นะ แล้วสิ่งที่เราพากย์ทั้งหมดนะ มันหายไปหมดเลยนะคะพอมันหายไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ยินเรา ถ้าเกิดเราไม่ได้เขียนซับไตเติลนะคะ เล็กแนะนำเสียงเชิงพาณิชย์จะดีที่สุดนะคะ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่คนมองข้ามไป อย่าลืมนะคะ เสียงเชิงพาณิชย์ทำยังไงดูตรงแว่นขยายของ TikTok นะคะ แล้วก็เขียนคำว่าเสียงเชิงพาณิชย์เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้หมด แล้วเราก็เลือกเสียงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเล็กเอาเทคนิคดีๆมาฝากกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ